สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เป็นการจุ่มสีภาพเครื่องบินนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็มีสีโปสเตอร์นะคะ วันนี้คุณครูใช้สีส้มนะคะ แล้วก็มี cotton bud นะคะ แล้วก็มีใบงานอันนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์นะคะ จุ่มลงไปในสีค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาจุ่มลงในภาพค่ะ นะคะ จุ่มลงไปในสีใหม่อีกครั้งค่ะ คุณครูจะ จุ่มสีลงไปใน ปีกของเครื่องบินก่อนนะคะ จุ่มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น นะคะ ตัวเครื่องบินนะคะ ลูกๆอาจจะใช้สีหลายสีนะคะ หรือว่าสีเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการของลูกๆนะคะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยขอใช้สีส้มสีเดียวนะคะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใบงานการจุ่มสีภาพเครื่องบินของคุณครูนะคะ ลูกๆทำเสร็จแล้วนะคะนะคะ ก็ตากชิ้นงานของเราให้สีแห้งนะคะ แล้วก็ประเมินชิ้นงานของตนเองและให้ผู้ปกครองไปประเมินชิ้นงานด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ